ขอบคุณครับ
นี่คือจะบอกว่าอย่างนี้นะเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาเนี่ยคุยกับน้อง
ครับ ครับ
บอกสมัยแบบว่าเฮียละอ่อนละอ่อนนะเฮียก็อยากเฮียก็อยากเป็นพระเอกลิเกมาก ไปนั่งดูเขาเล่นลิเก แต่พออ้าปากร้องเพลงมานั้นล่ะ สวะ มันไม่สวะสักทีอ่ะ
พี่บอกว่าอยากเป็นเพลงลิเกสมัยหนุ่มๆบอกว่าหน้าตาได้ด้วยนะหน้าตาได้
เออ นะถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อเอาสามคนประกบกันสิ
หน้ามาทางเดียวกันเลย ก็เนี่ยดีแล้วครับที่พี่ไม่ได้เป็น ถ้าพี่เป็นผมอาจจะไม่ได้เกิดในวันนี้ก็ได้
อ่ะน้อยให้เป็นอะไรฮะ
โต้แม่น้อยอยากจะเดินไปถามเจ้าคณะจังหวัด
ครับ
พระมหาสุริยันจังเลย ว่าไอ้ฝังลูกนิมิตเมื่อไหร่ อาจจะจอง
อ่า
เดี๋ยวโต้โต้เอ่อโต้กับต้อมใช่ไหม
ต้อมต้อมฮะ
ใช่ครับ
อย่าลืมไปกราบท่านนะ
ครับ
ฮะ
อ่าแล้วก็ให้เขาให้เขาเลือกไอ้เลือกที่วันไอ้อะไรนะฝังลูกนิมิตอ่ะ
ที่
ตรงคิวที่เราว่างนะลูก
ครับ ขอโทษครับ
อันอันน้อยฮะ เดี๋ยวการจะเปลี่ยนชื่อด้วยครับ เพราะว่าอยากจะเป็นงานฝังลูกนิมิตด้วยเป็นโต้ตาลต้อม ไม่ชื่อแล้วการชื่อตาลต่อเต่าได้รวมๆได้ไหมฮะ
วันนี้มีติดตอหมดเลย
อ่า
เสร็จจากสองตอนนี้ก็มีอีกตอนหนึ่งนะ
มีอีกตอนหนึ่งนะฮะนะฮะ
แต่ว่าไม่อยากให้สองตอนนี้กลับ เออ
ให้สองตอนที่อยู่ด้วยให้กำลังใจ
เออให้อยู่ได้อย่าเพิ่งกลับเลยเนาะ
นะ นะฮะ
ได้
เดี๋ยวอยู่อยู่เดี๋ยวแฟนคลับกลับ แล้วเดี๋ยว
อ่ะอยู่กันหมดเลยนะ อยู่กันหมดเลย
อาให้อาหางานให้ได้ทั้งสองงานแล้ว
อ่าถ้ากลับถ้ากลับนี่ถือว่าไม่รักกันจริง
ไม่ถ้ากลับอะยกเลิกเลย
อ้าว
แต่ว่ากติกาก็คือขอให้ไปนั่งอยู่ตรงกลางแฟนคลับ
นะ
นั่งดูพี่เต๋าเออเต๋าเขาไม่มีแฟนคลับมาไงน่าสงสาร
เออ
ไม่เป็นไรเลยครับ จริงๆ แฟนคลับเราสองคนเนี่ยจะให้กำลังใจศิลปินที่ร่วมด้วยหมด
อ่า
โดยเฉพาะวันนี้มา 3 ต่อ ยังมีอีกหนึ่งต่อ
อ่า
เดี๋ยวเราร่วมให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้แน่นอนครับกับเราสอง
อ่า
ขอบคุณคุณอา
คน
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณอามากครับ
ทีนี้ถามก่อนครับ
ครับ
ตอนนี้งานแสดงลิเกก็ยังคง
ยังคงรับอยู่ครับ
แน่นอยู่ปกติ
ครับผม
มีอะไรให้เราได้ติดตามทางทีวีบ้างตอนนี้
อ๋อจริงๆเอ่อของโต้นะครับ คิดว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะมีละครให้ติดตามกันด้วยนะ
เล่นละคร เล่นละครนะต้อมเหรอครับ ตอนนี้มีอะไรติดตาม
ก็กำลังจะมีละครทางช่องเจ็ดกับคุณอาฉลองครับ
อ๋อ โอ
เรื่องปล้นลอยฟ้า
้ อ่า
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่นำมารีเมคทำละครใหม่
ไอเผากระท่อมปลาระเบิดแบบนั้นคุณจะไหวเหรอฮะของอาฉลอง
พอดีทองเรื่องอันฉลองเอ่อมารีเมคเนี่ยมีการประยุกต์เอาคณะลิเกเข้า
เกี่ยวกับลิเกเข้าไปด้วย
เข้าไปด้วย
อ๋อ
แล้วผมก็รับบทเป็นเพลงลิเกหนึ่งในเรื่องนั้น
นี่ตอนนี้ตอนนี้เจ้าการมาเป็นผู้จัดด้วยป่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
การกอล์ฟลูกลูกของลูกชายน่ะแก๊งนั้นน่ะ
ใช่
ถ้าแก๊งเนี้ยนะปาระเบิดกันกระจุย เผากระท่อมกันกระจุย
อ่านบทอยู่ว่าผมลอดพวกระเบิดอยู่รอดอยู่
อ่าฮะ
แต่จะมีบู๊บ้างเล็กน้อย
อ่านะ
บู๊บ้างเล็กน้อย
นอกจากความไพเราะของเสียงเพลงของทั้งคู่แล้วยังได้ดูงานละครด้วยแล้วถามเรื่องหัวใจมีแฟนหรือยังลูก
ครับ ครับ
ของผมนี่
อันไหน รู้ได้ไงว่าเขายังไม่มีแฟน ห้ามมี
พี่ถามผิดแล้ว
แฟนๆของผมเนี่ย นั่งอยู่ข้างหน้าหมดแล้วครับ
อ่า
เอ อเขาห่วง
เขาหวง
ถูกของเขาห่วงมาก
ของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง
เออเขาห่วง อืม
อายุไม่ใช่น้อยนะร้องเพลงนี้กันนะ อายุไม่ใช่น้อยนะอ่ะแล้วแล้วต้อมนะฮะ ตอนนี้ยังไงฮะเรื่องของหัวใจ
เรื่องของหัวใจเอาไว้ว่างๆครับ
อ่า
เพราะเอาไว้ให้แฟนๆครับผม
คือเอา
เอาไว้ว่างๆ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่างแล้วครับ นั่งกันเต็มหมดแล้ว
ถูกจองหมดแล้วอ่า
ถูกจองมาแล้ว
นะฮะ
จริง ๆ หัวใจคนเรามีสี่ห้องใช่ไหมครับของผมนี่เป็นคอนโดเลยครับ
ใช่ฮะ อ่าอาคารชุด โอ้นะอ่ะ
นั่งอยู่ในนี้
ฝากอะไรถึงงานคนที่มาร่วมบุญในวันนี้หน่อยครับ ทั้งสองคนเลยครับ
ครับ จริงก็ต้องบอกว่าผมผมดีใจนะที่ได้เห็นเอ่อบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าเอาจริงๆเอ่อในกรุงเทพหรือว่าในละแวกใกล้ๆกรุงเทพอย่างปทุมอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้ค่อนข้างจะเอ่อมีโอกาสได้เห็นน้อย โอกาสที่จะได้ทำบุญร่วมบุญกันเยอะขนาดนี้มันค่อนข้างน้อยแต่พอได้เห็นทุกคนมากันเยอะขนาดนี้ก็ดีใจครับที่ทุกคนมีจิตศรัทธา
อือฮึ
มีใจกุศลที่อยากจะมาทำบุญร่วมกัน ก็ก็อยากจะขอเอ่ออวยพรขอให้เอ่อทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมบุญก็อยากให้ร่วมบุญกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
งานปิดทองฝั่งลงยิมิตรอแป๊บหนึ่งอ่า
ได้ครับ
ต้อมต้อมแล้วครับ
ได้ครับได้ครับ
โตโต้พูดหมดแล้วครับผม มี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 ผมเนี่ยร่วมงานบุญกฐินบ่อยมาก ไม่ได้อาชีพร้องเพลงอย่างเดียว ยังมีแสดงประกอบเทศมหาชาติ
อ่า เอาจริงเหรอ
ชาดกพระเวสสันดร
อ๋อ
บ่อยมากที่ผมไปร่วมแสดงงานบุญแบบนี้ และจะรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้รับงานแบบนี้เพราะเหมือนกับเราทำบุญไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับที่มาร่วมบุญกับเจ้าภาพวันนี้ ถือเสียว่าทุกคนได้ทำบุญแล้วนะครับ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ยังไงแล้วชีวิตนี้เราสะสมบุญไว้ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าจะติดตัวเราไปแน่นอน ขอให้ทุกคนเจริญรวยๆสุขกายสุขใจสุขทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อ
ยังมีอีกอีกหนึ่งอย่างที่ลืมไม่ได้
ครับ
เมื่อกี้คุณอาก็เดินมาบอกก็เอ่อยังมีผู้ยากไร้ที่อยู่ด้านล่างอีกเยอะแยะมากมาย
ก็คือ
อันนี้โตอาจจะไม่ได้มีส่วนในการช่วยเหลืออะไรได้มาก
อ่า
แต่ก็อยากจะส่งกำลังใจขอให้คนเราคุณเราเลือกเกิดไม่ได้
จริง
แต่ว่าเราเลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะเป็นคนดีได้ ถึงแม้ว่าเอ่อเราอาจจะลำบากก็จริง แต่ว่าอยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าจิตใจเป็นกุศลสักวันหนึ่งเราต้องได้ดีโต้ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่พบเจอปัญหาหรือว่าพบเจออุปสรรคก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้บั้นปลายชีวิตพบเจอแต่ความสุขแล้วกันครับผม
นี่ถาม
ขอเป็นกำลังใจให้
ถามหน่อยทะเบียนราษฎร์คุณสองคนอยู่จังหวัดไหนฮะ
ราชผมคนราชบุรีเลยครับ
ราชบุรีครับบ้านเกิดครับครับ
ราชบุรีนะฮะคุณคุณจะลงสอสอสมัยหน้าได้เลยนะฮะเออเอ้าเสียงปรบมือให้กับโตและต้อมครับ
ขอบคุณครับ